ที่ไป เป็นความรักมั่นคงของพระองค์ขอพระเจ้าจงโปรดเมตตาที่จะอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายในการที่จะเรียนพระวจนะคำของพระเจ้า ให้เข้าใจถ่องแท้เพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและจิตวิญญาณเราได้เติบโตขึ้นในทุกๆวันและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเรียนและที่ยังไม่เข้ามาก็ขอพระเจ้าเปิดตาใจให้เขาลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเข้ามาเรียนพระวจนะของพระเจ้าเจิมน็อกด้วยพระองค์เจ้าข้าที่จะสอนให้เรานั้นได้เรียนรู้พระคำ ของพระเจ้าให้เข้าใจใคร่ครวญให้เข้าใจเพื่อที่เราจะจำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ลูกอธิษฐานและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงห้า จงมุ่งหาความรัก และขวนขวายของประทานฝ่ายพระวิญญาณด้วยความจริงใจ เพราะเฉพาะอย่างยิ่งการเผยพระวจนะ เพราะว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่พูดภาษาแปลกๆได้ ไม่ได้พูดกับมนุษย์ แต่ทูลต่อพระเจ้า เพราะว่าไม่มีมนุษย์คนใดเข้าใจได้ แต่เขาพูดเป็นความล้ำลึกฝ่ายพระวิญญาณ ฝ่ายผู้ที่เผยพระวจนะนั้น พูดกับมนุษย์ ก็ทำให้เขาเจริญขึ้น เป็นที่หนุนจิตชูใจ ฝ่ายคนที่พูดภาษาแปลกๆนั้น ก็ทำให้ตนเองเจริญฝ่ายเดียว แต่ผู้เผยพระวจนะนั้น ย่อมทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้น ข้าพเจ้าใคร่ให้ท่านทั้งหลาย พูดภาษาแปลกๆได้ แต่ยิ่งกว่านั้นอีก ข้าพเจ้าปรารถนาจะให้ท่านทั้งหลายเผยพระวจนะได้ เพราะว่าผู้เผยพระวจนะได้นั้น ก็ใหญ่กว่าคนที่พูดภาษาแปลกๆได้ เว้นแต่เขาสามารถแปลภาษานั้นๆออก เพื่อคริสตจักรจะได้รับความเจริญขึ้น ก็พระคัมภีร์วันนี้นะครับ พูด ประเด็นหลักก็อยู่ตรงนี้เลยข้อแรกนะครับ บอกว่าจงมุ่งหาความรัก และขวนขวายของประทานฝ่ายพระวิญญาณด้วยความจริงใจ เฉพาะอย่างยิ่งการเผยพระวจนะ นะครับ ก็ อย่างหนึ่งนะที่ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะรู้ว่า ของประทานเนี่ยที่พระเจ้าให้กับ พวกเราให้กับคริสตจักรเนี่ย จุดประสงค์หลักอย่างหนึ่งก็คือ ใช้เพื่อเสริมสร้างซึ่งกันและกัน ใช้เพื่อเสริมสร้างคริสตจักรเสริมสร้างผู้เชื่อนะฮะให้จำเริญขึ้นในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้จำเริญขึ้นไปจนถึงความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย เมื่อของประทานถูกใช้เพื่อ เป้าหมายอย่างหนึ่งหลักๆก็คือในการเพื่อเสริมสร้างกันและกันนะครับเรารู้ว่าของประทานนั้นมีหลากหลายมีแตกต่างกันนะฮะพระเจ้าให้แต่ละคนนะตาม แต่ละคนแตกต่างกันไปนะครับเราจะบอกว่าบางครั้งบางคนเนี่ยคือแค่มาเชื่อปุ๊บ วันนี้รับเชื่อวันนี้ต้อนรับพระวิญญาณแล้วเราแต่ละคนก็มีของประทาน แต่ละคนแตกต่างกันแล้วที่พระเจ้าใส่เอาไว้ให้นะครับ โดยที่อาจจะยังไม่ต้องต้องร้องขอหรืออาจจะต้องไม่ต้องขวนขวายอะไรนะครับแต่ว่า มันก็มีว่าต่อให้ตอนแรกที่เรามาเชื่อเนี่ยของประทาน อย่างนั้นๆเนี่ยเราอาจจะยังมีหรือว่าไม่มีมีหรือว่ามีแต่มีไม่มากอะไรเงี้ยแต่ เมื่อแต่เราสามารถที่จะแสวงหาแล้วก็ พัฒนาให้มัน ใช้ได้มากขึ้นให้มัน ให้มันเชี่ยวชาญชำนาญได้มากขึ้นนะหรือว่าหรือแม้เราอาจจะไม่มีในตอนต้นแต่ถ้าเรามี วัตถุประสงค์ที่ดีเรามีเป้าหมายที่ดีที่เราอยากจะได้อยากจะมีเพื่อที่ เป็นการที่เราจะได้เติบโตขึ้นในพระเจ้าหรือเป็นการที่จะได้เสริมสร้างผู้อื่นเนี่ยเราก็สามารถ ร้องขอทูลขอกับพระเจ้าพระเจ้าก็สามารถให้กับเราเพิ่มเติมได้นะครับนะพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าจงและขวนขวายของประทานนะภาพของการขวนขวายแปลว่าแปลว่าเราต้องต้องมีมีใจอยากจะได้ด้วยมีใจที่จะ แสวงหามีใจที่จะ พยายามนะในการที่จะทำเพื่อให้ให้ได้มานะอย่างที่บอกว่าบางอย่างเรามีอยู่แล้วพระเจ้าใส่เชื้อเอาไว้แล้วแต่แต่แต่ถ้าเราไม่ไม่คิดที่จะใช้ของประทานเหล่านั้นไม่คิดที่จะพัฒนาของประทานเหล่านั้นเนี่ยของประทานเหล่านั้นมันก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกใช้ไม่ได้ถูกขยายไม่ได้ถูกเพิ่มเติมนะคล้ายๆกับความสามารถที่เรามีก็เหมือนกันใช่ไหมครับเราแต่ละคนอาจจะมีความสามารถ มีความชำนาญในการทำอะไรสักอย่าง นะแต่ถ้าหากเราเราไม่ได้ไม่ได้ทำสิ่งนั้นบ่อยๆบ่อยๆหรือไม่ได้ฝึกฝนฝึกปรือไม่ได้ใช้บ่อยๆเนี่ยมันมันก็จะทื่อด้านไปมันก็จะ ไม่ได้เกิดความชำนาญมากแต่ถ้าเราใช้บ่อยๆเราทำบ่อยๆเราก็จะเกิดความชำนาญมากขึ้นเราก็จะทำมันได้ดีขึ้นนะฮะเราคล้ายๆกับหลักการเมื่อเราใช้พระเจ้าก็จะเพิ่มเติมพระเจ้าก็จะขยายออกให้กับเราของประทานก็เหมือนกันนะครับถ้าหากเรา เช่นถ้าเราในพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงของประทานการเผยพระวจนะนะครับบอกว่าให้เป็นสิ่งที่เราขวนขวายนะครับหมายความว่า เราเองนะถ้าถ้าเรามีของประทานเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยเราเองเช่นบางคนเราเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาเรานมัสการหรือเราอธิษฐานเรา เราพระเจ้าพระเจ้าใส่ของประทานเหล่านี้เช่นให้เราเห็นภาพหรือให้เราได้ยินหรือให้เราเห็นอะไรแบบเนี้ยเรามีความเข้าใจเหล่านี้เราก็จะจำเป็นจะต้อง ขวนขวายในการที่จะใช้ในการที่จะทำความเข้าใจมากขึ้นนะเพราะบางครั้งแรกๆเราอาจจะไม่เข้าใจเช่นเราเอ๊ะเราเห็นแต่เราไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงนะแต่เราก็อาจจะ ใหม่ๆเราก็อาจจะถามคนอื่นคนที่เขา รู้พระคำของพระเจ้าหรือว่าเติบโตในพระเจ้ามากกว่าเพื่อที่เพื่อที่เขาจะช่วยในการตีความและหรือว่าในการอธิบายภาพหรือว่านิมิตสิ่งที่เราเห็นนะก็จะทำให้เราเริ่มเริ่มเรียนรู้เริ่มเข้าใจหรือต่อหรือว่าเราอาจจะถามพระเจ้าโดยตรงเลยก็ได้มีใจขวนขวายมีใจแสวงหาว่าพระองค์เจ้าข้าสิ่งที่พระองค์ประทานสิ่งที่พระองค์ให้ลูกเห็นนั้นหมายความว่ายังไงพระองค์จะบอกอะไรนะพระเจ้าก็จะสามารถที่จะสอนเรานะแต่เราแต่เราอย่าเป็นคนที่เอ่อแต่ถ้าเรามีท่าทีแบบว่าเราเรากลัวอุ้ยไม่กล้าพูดอุ้ยอุ้ยอะไรก็ไม่รู้ให้อย่าอย่าให้เป็นเราเลยให้เป็นหน้าที่ของผู้นำหรือคนที่โตโตคนอื่นเถอะนะเพราะว่าเขาให้เขาเป็นคนเผยพระวจนะนะเพราะว่าของประทานเนี่ย การที่พระเจ้าจะเลือกใช้เลือกใส่บางบางครั้งไม่ไม่พระเจ้าไม่ได้ว่าจะต้องเฉพาะกับคนที่เติบโตหรือว่า เป็นผู้ใหญ่เท่านั้นนะฮะคนทุกคนที่เชื่อเนี่ยพระเจ้าก็ให้เขามีของประทานเพราะฉะนั้นเอง เมื่อเมื่อเรามีของประทานเหล่านั้นเราก็จำเป็นจะต้องใช้ของประทานเหล่านั้นนะด้วยความสัตย์ซื่อเมื่อเราใช้พระเจ้าก็จะเพิ่มเติมก็จะขยายออกให้กับเรานะครับหรือแม้กระทั่ง ถ้าหากเราไม่มีเนี่ย พระคัมภีร์ตอนนี้ก็บอกว่าให้เราขวนขวายนะเช่นถ้าหากว่าในในกลุ่ม ของพวกเราหรือว่าในกลุ่มไหนที่เราที่ประชุมที่เราไปเอ๊ะ เราเห็นว่าไม่เอ๊ะไม่มีใครที่ไม่มีของประทานการเผยพระวจนะหรือว่าไม่มีการเผยพระวจนะเลยเนี่ยเราอาจจะต้องขวนขวายเช่นเหมือนกับว่าในเราอาจจะแสวงหาตั้งใจมากขึ้นนะบอกพระเจ้าวันนี้พระองค์จะตัดอะไรกับลูกพระองค์อยากจะบอกอะไรกับลูกนะเริ่มต้นเราเริ่มต้นด้วยด้วยใจที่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 แสวงหาก่อนนะเพราะว่าถ้าเราไม่แสวงหาเราเราก็อาจจะไม่พบนะถ้าเราไม่ตั้งใจเราก็จะไม่ได้ยินนะแต่ถ้าเรามีใจเนี่ย วันนี้ว่าพระเจ้าอยากจะคุยอะไรกับพวกเรานะพระเจ้าอาจจะคุยกับเราหรืออาจจะไปคุยกับคนอื่นนะอย่างไรก็ดีนะเราเริ่มต้นด้วยด้วยด้วยท่าทีแห่งความจริงใจด้วยท่าทีที่ที่ต้องการรู้จักพระเจ้าต้องการได้ยินเสียงของพระองค์นะแล้ว แล้วพระเจ้าก็จะมีวิธีการนะในการที่มาสำแดงกับพวกเรานะครับนะนี่นี่คือสิ่งที่ อยากจะบอกกับพวกเรานะว่าว่าอย่าคิดว่าการเผยพระวจนะนั้นเป็นให้เป็นหน้าที่ของคนที่โตๆแล้วนะแต่พระพระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์เปาโลบอกว่าอยากให้พวกท่านนะก็คือพูดถึงคนในคริสตจักรเลยนะว่าพวกท่านนี่แหละนะวันนี้ถ้าหากเราพูดภาษาแปลกๆได้ก็ดีอยู่แล้วนะเราเห็นว่าอาจารย์เปาโลเขาไม่ได้ต่อต้านภาษาแปลกๆนะแต่บอกว่าใครให้ท่านทั้งหลายพูดภาษาแปลกๆได้คืออาจารย์เปาโลบอกว่าก็อยากให้ทุกคนได้พูดภาษาแปลกๆได้นะแต่ ดีไปกว่านั้นอีกเยี่ยมไปกว่าการพูดภาษาแปลกๆอีกคืออยากให้ทุกคนนั้นได้เผยพระวจนะได้เพราะว่าการเผยพระวจนะนั้นก็จะเป็นเหตุให้คริสตคริสตจักรจำเริญขึ้นนะครับเราทุกคนรู้อยู่ว่าจริงๆแล้วพระเจ้าพูดคุยกับเราทุกคนได้นะการเผยพระวจนะ ก็คือการที่เราฟัง เสียงของพระเจ้าก็คือการที่เรา เป็น สื่อให้กับพระองค์ในการที่จะ สำแดงในการพูดคุยนะฮะกับกับคนของพระองค์หรือว่ารับงานสำแดงพิเศษจากพระองค์นั่นเองนะอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้ว พระเจ้าก็ก็คุยกับทุกคนได้นั่นแหละแต่ว่าหลายครั้งหลายคนนั้นเขาไม่ได้เปิดรับ พระสุรเสียงของพระเจ้าที่เป็นเสียงที่แผ่วๆเป็นเสียงที่เบาๆบางคนจิตใจเขาไม่ได้แสวงหาหรือไม่ได้เปิดรับจิตใจเขามีสิ่งต่างๆมีโลกมีความกังวลมีความปรารถนาของเนื้อหนังห่อหุ้มเอาไว้ทำให้เสียงของพระเจ้านั้นไปไม่ถึงชีวิตของเขานะ หรือว่ามีความบาปปกคลุมเอาไว้อยู่สิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็จำเป็นจะต้อง จึงจึงพระเจ้าจึงต้องใช้การเผยพระชนะนะผ่านทางคนอื่นเพื่อที่จะมาสำแดงเพื่อที่จะมาพูดคุยหรือมาเตือนคนเหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นเองเราจึงเห็นว่าการเผยพระชนะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีในกลุ่มผู้เชื่อในคริสตจักรนะฮะเราเราเองก็ควรที่จะมีใจนี่แทนที่จะขวนขวายที่จะมีของประทานเหล่านั้นเราเริ่มต้นเริ่มแรกด้วยกัน ตั้งใจขวนขวายที่จะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าให้เป็นก่อนนะอย่างน้อยรู้ว่าพระเจ้าคุยอะไรกับเราตรัสอะไรกับเราต่อมาเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าอยากจะสำแดงอะไรกับที่ประชุมหรือสำแดงอะไรกับคนอื่นนะฮะนะและที่สำคัญนะก็คือข้อแรกบอกว่าจงมุ่งหาความรักนะ เรารู้ว่าของประทานทุกอย่างเนี่ย ถ้าหากใช้โดยที่ปราศจากความรักเนี่ยก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลยนะฮะดังนั้นเองการเผยพระวจนะสิ่งที่สำคัญก็จำเป็นที่ขาดไม่ได้ก็คือเราต้องมีหัวใจแห่งความรักเราต้องมีความรักนะให้กับพี่น้องคนอื่นนะถ้าเรา ไม่ได้มีความรักเนี่ยการเผยพระวจนะก็อาจจะเป็นแค่การ อวดนะอาจจะเป็นการอวดว่าเราเติบโตเราฟังเสียงพระเจ้าเราลึกกับพระเจ้าหรืออาจจะเป็นการเป็นการไป ในทำนองว่า เมื่อเรารู้สิ่งพิเศษแล้วรู้สิ่งที่คนอื่นไม่รู้แล้วก็เป็นการไปไปตำหนิไปปรักปรำคนอื่นกลายเป็นการไปพิพากษาเขาแทนที่จะเป็นการตักเตือนด้วยความรักแทนที่จะเป็นการ สำแดงเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือเสริมสร้างซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องมีนะในการใช้ทุกของประทานเลยนะก็คือความรักนะในเวลานี้โดยเฉพาะเรื่องของการเผยพระวจนะซึ่งเป็นเรื่องของการที่พระเจ้าสำแดงความล้ำลึกให้กับเรานะบางครั้งพระเจ้าสำแดงให้เราเห็นถึง บาปหรือถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในในชีวิตถึงปัญหาของคนคนนั้นนะเพราะฉะนั้นเองถ้าหากเราไม่มีความรักเนี่ยสิ่งที่พระเจ้าสำแดงเนี่ยเราก็จะจะนำไปไปใช้ไปพูดในทางที่ไม่ถูกต้องได้นะฮะเราต้องเข้าใจว่า ของประทานพระเจ้าให้นั้นเราเราต้องมีความรักในการที่จะใช้เพื่อที่จะเสริมสร้างกันนะไม่ใช่ใช้เพื่อที่จะทำลายกันนะฮะบางครั้งโอ้พระเจ้าเปิดเผยอย่างนี้โอ้แปลว่าคนนี้นั่นแย่ไม่ดีไม่ใช่นะครับพระเจ้าบอกว่าของประทานนั้นใช้เพื่อเสริมสร้างกันและกันเราจึงต้องเข้าใจว่า ของประทานนั้นไม่ได้ใช้เพื่อที่จะ มาทำร้ายทำลายกันนะครับนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเองนะสรุปวันนี้ ก็เป็นการเรื่องของประทานให้เรา ขวนขวายนะที่จะมีของประทานที่จะใช้ของประทานและที่สำคัญเราต้องไม่ลืมที่จะ เป้าหลักของเราในการแสวงหาสิ่งที่สำคัญก็คือความรักนั่นเองนะชีวิตเราขาดสิ่งนี้ไม่ได้นะฮะแล้วก็เรื่องของของประทานที่บอกไปนะครับเอเมนไหมครับ พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ความรักของพระองค์พระองค์เจ้าข้าสำหรับพระวิญญาณของพระองค์รวมถึงของประทานต่างๆที่พระองค์ใส่ไว้ให้ในชีวิตของเราที่เราตระหนักว่า ของประทานนั้นก็เป็นเหตุให้ชีวิตของเรานั้นได้จำเริญขึ้นรวมถึงในการที่ได้เสริมสร้าง พระกายของพระคริสต์คือพี่น้องผู้เชื่อ ให้ให้ได้จำเริญขึ้นพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าเพิ่มเติมให้กับพวกเราทุกคนพระองค์เจ้าข้าในการที่มีใจในการมุ่งหาความรักในการขวนขวายของประทานฝ่ายพระวิญญาณของพระองค์ ในด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผยพระวจนะ เพื่อที่ชีวิตของเรานั้นจะเป็นเหตุ และมีส่วนในการเสริมสร้างกันและกันให้จำเริญขึ้นพระองค์เจ้าข้าลูกขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน